เพิ่งความงามของสถานที่แถวๆนี่นะงามหลายงามหลายงามตึกสาลบักเหมืองบ่เคยเข้ามาจ้าเช่นอันนี้เป็นครั้งที่ถ้ามีพิธีสําคัญีอย่างก็จะมาจัดอยู่ที่สานามหลวงแห่งนี้พอมาวันนี้แล้วคินฮอดอดีตสวัสดีทุกคนตอนนี้ปดับดบินก็ยังอยู่ที่กรุงเทพมหานครประเทศไทยนะตอนนี้ปดับดบินยางออกจากบริเวณแถวๆเสาชิงช้ามานะ อยู่ด้านหลังนี่ออกไปนี่น้อยน่งฮันจะเป็นเสาชิงชา้าเป็นแถววัดสุทัศนะศาลา,าที่ว่าการกรุงเทพมหาคนครเนาะคลิปนี้ฮันประดนินจะพาทุกคนยางไปที่สนามหลวงเนาะยางไปที่สนามหลวงแล้วเดี๋ยวเาจะไปยางระเบิงแถวแถวท่าพระจันทร์เราจะไปหาซื้อหยาซื้ออยางสมุนไพรไปาฝากพระเจ้าอยู่ราว,วนะ่ยเนาะยางบ่ทันได้กลับลาวเธอดอกแต่ว่าจะไปหาซื้อไว้ก่อน เดี๋ยววันนี้อันจะเป็นกระทรวงมหาดไทยเนาะยดี๋ด้านหลังของปรารบติินตอนนี้กระทรวงมหาดไทยเดี๋ยวเขาสิยางแบบนี้ด้านหน้าแถวด้านหน้านี้ไปก็จะฮอดสนามหลวงแล้วนะเ็าะไก่เดี๋ยแถวแถว,แถวนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะแถวแถว,ต,วตัวเมืองเกา่าแนี้แยกสะพานข้างลงสีเดี๋ยวเราจะข,าข้ามทางกัน อันนี้อันจะเป็นคลองนะคูเมืองเดิมคลองคูเมืองเดิมป่ะซื้อคลองบนัใจไปอ๋อเป็นคลองแล้วอยู่พุ่นเขาจะเห็นเป็นน้ําพูอยู่คลองเลยงามเลยแล้วเป็นทางยางเรียบคลองไปเขามาอยู่บนคลองแล้วลมพัดเย็นเย็นสบายสบายเป็นตึกยางสวยงามเลยเป็นตึกคลาสสิกเลย แถวนี้นะมีแต่ตึกแบบว่าตึกเกา่าตึกคลาสสิกตึกแบบจช่ไหมาจังไรอ่ะตึกงามๆอ่ะนะเ <c oughs> นาะเข้าเจ้ามาถ่า,ายรูปกันอยู่ตึกนี้ผ่านทางรถหลายๆจากรถทัวร์รถยางก็บนใ,ใจตึกนี้นะทุกคนเขาเจ้าจมาักยางถ่ายรูปเนาะยางเบื้องฟ้าพุ่นก็ได้เดี๋ยวประเดิญจะข้ามไปยางเบื้องฟ้าพุ่นเบิง่ง ถ้ามาอยู่เบื้องฟังนเฮีเก็จะเห็นตึกอนทางจะชัดเจนนะเมื่อนี้คือว่ามีรถหลายเป็นพิเศษหรือว่าหลายแบบนี้ชุ่มมือวะ่ะเมื่อก่อนท่านปะดินอยู่กรุงเทพนี่คือว่ารถมาได้หลายป่านนี้แถวนี้ะนะนําไปท่แถวนี้ะนะเมื่อนี้คือรถจอดสอง้างทางน,นี้ก็บตึกงามเนี่ตึกแบบนี้ตึกคลาสสิกเอาขามวนน่นี้ได้บอน,นี่ขออนุญาตข้าม ถ้าขามาเขาจะมัดมายางดีวไม้อย่างยูแล้วก็ท้ายหูบยูแถวนี้็งานเลยคือยูอ่อนคือยูยุโรปบอยอย่างสินะลาบอลดีจังไดยูบอลสุดตึกนี่ก็จะเป็นหอรักเมืองเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งหอรักเมืองแล้วก็จะพาไปยางเบิ้งสนามหลวงข้าวๆแล้วก็เดี๋ยวจะไปยางหล่อแถวท่าผจัญจะไปหาสีอยาพื้นเมือง แถววัดมหาธาตุแล้วกข้างในพุ่นก็คือว่ามีวัดบนนั้นจะเาวัดอย่งวัดแต่ละวัดนี่วัดใหญ่ๆแล้วก็วัดงามๆ้อยู่ที่ประเทศไทยนี่เพราะพื้นที่ในวัดข้าเจ้าจะมีแต่วัดแบบวัดใหญ่ๆนะแล้วก็หลังจากจบคลิปวิดีโอนี้แล้วเดี๋ยวปารตบินจะพาทุกคนไปที่วัดพระแก้วนะไปวัดพระแก้วแล้วก็จะไปที่วัดโพแต่ตอนนี้ฝนตกลงมาโปอย ประเดนินมาถึงช่วงพายุเข้านะก็ฝนตกชุกมือเลยบางทีก็ตกตอนสวยบางทีก็ตกตอนแรงๆเหส,ส,สนืนอนะ่นีะในตอนกลางคืนบ่อยตกตอนเช้านี่ก็คือว่ามีแดดออกอยู่คิดว่าสิบตก้ราต่ว่าตอนนี้ก็มืดๆม,มาแล้วก็เฮ้กรุงเทพนี่จะเป็นเมืองใหญ่นะฝนนั้นจะตกเป็นแบบว่าเป็นบางบอนบางจุดสิน่ะนะบางจุดก็ฝนตกบางจุดก็แดดออกอย่งนี เขาเป็นตามายางเลาะทายรูปอย่างเช่นตอนกลางคืนก็ไฟก็งามงาม,งามหลายคนอาจจะได้เห็นคลิปวิดีโอไปแล้วนะตอนกลางคืนก็อาจจะเปิดไฟงามงามแถวนี้แถวนี้จะเป็นเขาเอิ้นไวเนี่ยเป็นปืนนะสายสายอน,นุสายอนุนีแถวราตรีหรออ่านว่าจังเลแต่้าปืนแต่ละ,ละอ,อันก็จะมีซื้อนะ กจะอยู่ด้านหน้าวัดพระแก้วนะตัวนั่นในนี่จะเป็นวัดพระแก้ววันนี้เขาจะเอื้อนป้อมป้อมด้านหน้าพระราชวังสิบอกรือจังไลอันนี้สาลาว่าการกระลาโหมแทนทีจะเป็นแบบนี้นะอ๋อลายซื้อปืนใหญ่ถนนสนามชัยอยันนี้ ฝนตกมาแล้วเห็นจังไหลบัดนี่เฮ้ยนอยนอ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 นนอนตกมาแล้วบัดพาแก้วเนะปัดภาแก้วก็จะมีประตูทางเข้าหลายหลายทางแล้วแต่ละประตูจะมีซื้อได้ประตูนี่จะซื้อว่าประตูอ่านบ่ออกประตูสวัสดีประตูสวัสดีโซภา ประตูสวัสดีโซภาแต่บเมนทางเข้าทางเข้าคิดว่าต้องไปเข้าอีกทาง,งหนึ่งน่ะแต่ว่าคลิปวิดีโอนี้ฮันปับดินจะบ่ได้พาไปเที่ยวบังวัดพระแก้วนะคลิปนี้เราจะพาไปยางเราะเบิ่งแถวสนามหลวงแล้วก็จะนี่เรายางพานมาแถวนี้เราจะทายให้เบิ่งหนะิ่งความงามของสถานที่แถวๆนี้นะงามหลายงามหลายงามตึกแล้วก็อันนี้เนาะก็จะเป็น าสารลักเมืองสาลลักเมืองกรุงเทพมหานครแต่และเมืองก็จะมีสารลักเมืองเช่นเดียวกับประเทศลาวเขานะประเทศลาวเขาก็จะมีศาลลักเมืองเช่นเดียวกันไอ้เบิงไปทางวัดพระแก้วน,นั่นเองประจังามงามแบบนี้เรยเห็นเป็นอยอดของป่ายยอดของอย่างก็เห็นหลังคาเห็นยอดของเจดีย์ของพระธาตุเลยนะสวยงามเลย จุ๊จุ๊ใช้แลนอ๋อวันยังประธนเปิดเลยว่าเพิ่นบ่เปิดสิจางไหประตูทางเข้าน่าจะเป็นวันนี้แล้วก็เปิดยู่ได้เขาจะเข้าทางไหนถ้ามีเข็นมีคนอยู่ทางในอยู่อย่เบิ่งหาทางเข้ากันได้นี่วันนี้ก็เป็นสนามหลวงแล้วทุกคนนะแถวนี้ก็จะเป็นชุดเาิ่นไหนยัง เป็นจุดสําคัญของประเทศไทยหรือว่าเป็นจุดสําคัญของกรุงเทพมหานครนะมันจะคล้ายๆกับแบบอันแถวแถวปัจจุไซนครลหลวงไม่จัดนะแถวปัจจุไซแถววัดศรีสะเกดแถวหอประแก้วในประเทศลาวเฮานะในนครลหลวงไม่จ็ดแบบเดียวกันเนาะอยู่นี่ก็จะมีสนามหลวงยูบนนี่นะแล้วก็จะมีวัดพระแก้วยูบนนี้ทัดไปทัดวัดพระแก้วไปก็จะเป็นวัดโพหรือวัดเชตุพน์นะ แล้วก็มาวันนี้ก็จะเป็นศารลรักเมืองมีกระทรวงกละโหมมีอย่างอยู่แถวๆนี้ก็จะเป็นสถานที่ที่สำคัญเดี๋ยวเขาจะหาทางเข้าไปหาศารลรักเมืองข้าเจ้าเข,าเข้าทางใดเห็นข้าเจ้ากราบไ้ทางในได้ใช่ปะเขาบอกว่าเข้าออด้านใดสำนักงานอายการสูงสุด ก็อยู่บนนี้สารลักเมืองเข้าประตูทางเข้าสารลักเมืองทางเข้าอ๋อเนี่เดี๋ยวเข้าไปกราบผากกันเรากราบผากก่อน ตอนนี้ฝนตกมาอย่างนักทุกคนฝนตกฝนตกยางจอไปว่าได้แล้วเดี๋ยวเขาจะติดฝน่นี่ก็เบิงฝ่าเบิงฝนกันเนาะคื่ใชพว่าตกดนที่แบบฝ่าคือว่าแจ้งแจ้งอยู่ตอนนี้ฝนก็เซาแล้วนะยูทีกรุงเทพก็จะเป็นแบบนี้แหละ เดี๋ยวก็มีฝนเดี๋ยวก็มีแดดนะตอนนี้ก็แดดออกมาเลยนะอันนี้ก็จะเป็นพื้นทีกาา่กราบไหว้สักการะบูชาเป็นพระพุทธรูปแล้วก็เป็นสิ่งศักดิสนะ์สิทธิ์อย่างซีนะคนพระเจ้าแล้วก็จะมีบอนให้บูชาดอกไม้ทูบเทียนอยู่เบื้องปากนี่ก็สามารถบูชาล้วก็เอามากราบไหว้สักกา,าระบูชาอยู่เบื้องฝากนี่ เดี๋ยวเราไปเบิษงสานพักเมืองกันมีมาผูกผ้าสานได้ไหมในวันนี้เขาจะให้ผูกผ้าผผผนี่ทางคุณนก็เป็นขอพผ้าแก้วอ๋อสานพักเมืองบ่าเคยเข้ามาจักเท่อนนี้เป็นรัางทำอิฐที่ได้เข้ามาเลย รักเมืองอันนี้ก็จะเป็นเสาร,รักเมืองมาทางนี้ก็มีบ่อนกาบไปอีกบ่อนหนึ่งนะเป็นบ่อนกาบผาเ่นเดียวกันอยู่เทวงนี้ยบ่อ,บอนผุดทูบเทียนอุชาพระพุทธรูปบ่อนอ๋อบ่อนตเติมน้ำมันนะ เอาน้ำมันมาแล้วก็มาเติมเลยก็จะประมาณนี้ทุกคนอยู่ที่าสารรักเมืองนะเดี๋ยวพระดินจะย่างไปข้ามไปอ,อีกเบื้องหนึ่งข้ามทางไปก็จะเป็นสนามหลวงแวก็จะไปที่ท่าพัชร์กันนะก็ย่างออกจากสารรักเมืองมาเดี๋ยวจะข้ามหมนทางนี้ไปที่อ่า สน,สนามหลวงใ้เบื้องสนามหลวงไม่การเปลี่ยนแปลงไปจางไหนนะอันนี้จะเป็นถนนราชดำเนินราชดำเนินในอ๋อมีราชดำเนินในราชดำเนินนอกว่ะโอ้เพิ่นประดับอย่างสวยงามเลยวันนี้แจ่วเพิ่อนจะมีงานอย่างดอว่าเพิ่นตั้งประดับเนาะนดอกกล้วยไม้อน่างน,นี้นี้ภาษาลาวเอินดอกอย่างตงัวมูแต่ว่าภาษาไทยก็เอินกล้วยไม้สวยงามเลยเนี่ยจะประดับมีทั้งดอกเป็น ดอกสีชมพูดอกสีขาวดอกอย่างเห็นพระเจ้าจมีประดับไปประดับอย่าง,างวันนีเจ้าิ่นจะมีงานอย่างบนนอหรือว่าเพิ่นตั้งประดับให้สวยงามไว้ซื่อประดับเป็นแล้วนี่ดอกไม้แท้ได้เนี่ยอ๋อพระเจ้าเฮ็ดสวยงามก็กเกา่าทันหลายนะแต่าเกา่าทันบ่ได้เต็ยนอันนี้ตอนประดับอ,อยู่อันเมื่อประมาณสี่หาดสี่หลังนะตอนนี้ก็สวยงามแล้วเดี๋ยวเขาขึ้มทางไปทางพุน อยู่วันนี้ก็จะเห็นวัดพระแก้วย,ยังสวยงามเลยมุมนี้ สนามหลวงนี่ก็จะเป็นสถานที่สําคัญอีกบอลหนึง่งนวทุกคนเวลามีพระราสวีธีตอนที่วางเพิงของรอเก้าหรือว่ากษัตริย์องค์ที่เก้าของประเทศไทยที่เพิ่นสเสด็จสวรรคตไปเมื่อบรด,ดมานี่เป็นเมื่อบดดมเมื่อจักีว่ะก็หลายปีอยู่แล้วนะก็ทรวงนั้นเต็นส้วงที่ประด,ดินอยู่ประเทศไทยพอดีนะก็เพิ่นก็จัดอยู่นี่นะจัดอยู่ที่สนามหลวงให้นี่ ถ้ามีพิธีสําคัญีอย่างก็จะมาจัดยูทีสนามหลวงแห่งนี้กาลังทบ้ําอยู่เมื่อก่อนท่านแถวนี้เป็นเดินเ,นเดินมาเป็นเดินหญ้าหมดเลยเราเป็นเดินหญ้าหมดเลยจะมีแต่แถวแถวแคมท่านที่บอกเขาจะปลูกต้นมะขามอันนี้เป็นต้นมะขามเลยแต่ว่าตอนนี้ท่านเขาจะเห็ดไม่งามงามเห็ดไม่งามนล ทางพุ่นท่านเขาจะเห็นเป็นอนลานจอดรถด้วยจังไดเนี่ยทางพุ่นน่ะเขาจะไ่ได้ปลูกหญ้าหรอกเขาจะป,ะปละปูปูซีเมนต์ปลูกอย่างไรก็ปลูกหญ้าอยู่อ่าฝากหนึ่งบ่อฝากเรื่องทางนี้อันนี้เขาจะก็ะไ่ได้ปลูได้เขาจะเอาเป็นแผ่นมาวางใซส์สิ่งนี้นี้ก็เห็นวัดพระแก้วสวยงาม พระรามแปดทีกทั้งคู่แล้วทิ้งย่างข้ามไปนะข้ามสนามหลวงนี่ไปบางฟ้าพูดนั้นจะเป็นวัดมหาธาตุก็เป็นวัดหลวงวัดอีกวัดหนึ่งอยู่ที่กรุงเทพแนี่แล้วก็วัดมหาธาตุแถวๆนั่นก็จะเป็นมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นมหาวิทยาลัยอันดับต้นๆของประเทศไทยเป็นมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่อีกมหาวิทยาลัยหนึ่งแถวๆนั่นก็จะเป็น ชาพัจันน์นะเดี๋ยวจะไปยางหาซื้อ,อยาสมุนไพรแถวๆนั้นกันอ๋อธรรมศาสตร์ข้าเจ้าน่าจะมีหับปริญญาเห็นมีนักศึกษาเข้าเจ้าใช้สุดคุยแล้วต่อช้ายงูก,กันงานสวยงามแถวๆวันนี้นะเราวางสนามหลวงกับวัดพระแก้วเข้าเจ้ามีการปรปับปรุงเส้นทางหรือจังใดนี่แหละตอนนี้เข้าเจ้าปิดเส้นทางวันนี้ตอนนี้เราก็ยางมาเบื้องฝากวัดมหาธาตุนะพอมาวันนี้แล้ว คิดทอดอดีตตอนที่พรได้ดินมาเฮียนอยู่ที่กรุงเทพนี่นะทุกมื้อทุกตอนเศร้านะก็จะขี่รถแท็กซี่มาแต่วัดสะเกดแล้วก็มาขึ้นรถเมย์อยู่นี่เนาะจะมีรถเมย์ของมหลาลัยจอดอยู่นี่หลายคันเลยแต่ละมื้อก็จะออกเป็นคิวเป็นคิวไปนะเก็บแล้วก็ออกเก็บแล้วก็ออกเขาก็จะขี่รถแท็กซี่มาขึ้นรถเมย์อยู่นี่แล้วก็ขี่รถเมย์ไปทางจังหวัดนนทบ,บุรีเนาะพัน บางบททองไปออกไปทางพุ่นเนี่ยออกไปทางบางปะอินเนะาะมาหาลัยก็จะอยู่อ,อำเภอบางน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนาะอยู่อีกจังหวัดหนึ่งเลยก็ใช้เวลานั่งรถเมจากสนามหลวงนี่ไตหอดมหาลัยก็สองชั่วโมงประมาณสองชั่วโมงแหละทุกมื้อเลยเนาะนอ่จะว่าควานจิงอยู่มหาลัยก็มีหอพักนักศึกษาเขาสามารถพักอยู่หอพักนักศึกษาได้แต่ว่าปารินท่าน อยากกลับมาวัดเพื่อมาช่วยกิจกรรมอยู่ที่วัดสกเกตะเขาก็จะมาช่วยกิจกรรมทางวัดตอนเศร้าตอนแรงแล้วก็ตอนสวยก็ไปเทียนประมาณนั้นนก็เป็นความจงใจที่ดีได้เจ็ดปีในการเรียนอยู่มหาลัยมหาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณ์ราชวิเยายัยเลที่ปาริณเทียนอยู่เจ็ดปีก็เป็นความจงใจดีๆอยู่ที่กรุงเทพประเทศไทยแห่งนี้ช่วงนี้ปาริณเทียนอยู่ประเทศไทยนี่ก็ได้ไปเที่ยวหลายจังหวัด หลายบอลหลายทีอยู่วันนี้เป็นจุดรงกลางวะของสนามหลวงเพิ่นตัดเป็นเส้นทางเข้ามาเนาะเปลี่ยนไปเลยเนะเมื่อก่อนท่านบอได้มีเส้นทางแบบนี้เอาตัดเส้นทางจากเบื้องฟ้าคุ้นมาทางเบื้องฟ้าพที่แต่มาก็ไม่ได้เปลี่ยนเส้นทางแบบว่าคนต้องจัญจรสัญจรมากอาจจะเป็นแบบว่าอันเปิดสพาะการบอยอย่างที่หนเราทำพุ่นกยดเป็นบอนจนลจอดจรถอดอย่างนี้ เบื้องฟ้าคุณก็จะเป็นมหาลัยธรรมศาสตร์เดี๋ยวจะย่างไปท่าพระจัน